สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับช่องกัปตันปุ๊กอีกเช่นเดิม มื้อนี้ปุ๊กก็สิมาเฮ็ดเมนูย่างก้อยเด้อจ้า ก่อนอื่นก็สินึ่งข้าวไว้ก่อนเด้อ หม่าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นึ่งข้าวไว้แล้วก็สิมาหั่นหมูไว้ท่าย่างจ้า หั่นเป็นตอนใหญ่ใหญ่แหน่จักหน่อย ยามเราย่างแล้วแล้วเราค่อยมาซอยเป็นตอนน้อยน้อยจ้า หมักเกลือใส่จักหน่อยจ้า หมักหมูไว้แล้วข้าวก็นึ่งสุกพอดีจ้า ป๊าด เบิ่งแหน่ควันหุ่ยหุ่ยอยู่เป็นตาโรยเกลือแซ่บเดะเนาะ นึ่งข้าวแล้วแล้วก็สิเอาหมูที่เราหมักไว้มาย่างจ้า ย่างจนมันเหลืองอุ่ยหุ่ยจนมันสุกเด้อจ้า เริ่มสุกแล้วจ้า ย่างต่อจักหน่อย สุกแล้วจ้าก็สิเอาไปซอยเป็นตอนที่เราต้องการ จากนั้นก็สิมาซอยหมูเป็นตอน ตอนใหญ่แหน่จักหน่อยจ้า พอดีคำ หั่นหมูแล้วก็สิปาดบักนาว ซอยหอมไว้ท่าปรุง แล้วแล้วก็สิมาทำการปรุงจ้า ใส่หอม บักนาว บักพริก ข้าวคั่ว ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ผงนัวแล้วก็สิใส่น้ำปลาแดกจ้า ปรุงแล้วแล้วก็สิมาทำการคน คนให้มันเข้าเครื่องกัน เสร็จแล้วจ้า ปั้นข้าวเหนียวคุ้ยบัดนี้ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน ไผมักคลิปปุ๊กก็ฝากกดใจ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มื้อนี้ไปก่อนจ้า ขอตัวไปกินก่อน ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า